สวัสดีครับกราบสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับพี่ๆวันนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นไปหาพี่ทองดีมานะ อยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า ท่านบุตรดาเนี่ยเข้าฝันแกนะพี่ๆนะ ให้พี่ทองดีเนี่ยขึ้นมาหานะครับแต่ว่าพี่ทองดีเนี่ยแกเดินไม่ไหวนะครับ เหมือนกับแกอ่อนแรงนะไม่ได้กินไม่ได้อะไรเลยนะ แกแบบ เก็บตัวอย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอก ตอนนี้สภาพแกก็แย่มากๆเพราะแกสูญเสียคนที่รักไปนะ ผมก็เลยจะมาขอคำปรึกษากับท่านบุตรดาสักหน่อยนะ ผมก็หาทางออกไม่เจอเลยพี่ๆไม่รู้จะทำยังไงดีนะ แกเครียดหนักมากนะครับผมอยากให้แกเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็ คิดเครียดตามแกไปด้วยเลยนะเวลาแกเป็นอะไรเพราะว่าแกเป็นคนที่ผมเนี่ยนับถือมากๆเลยนะ ดูตาผมบวมนะพี่ๆเมื่อวานที่โดนต่อยนะ ไอ้อะไรนะผึ้งหวีตัวเล็กๆอะต่อยแล้วอยู่ๆมันก็มาบวมตอนกลางคืนนะผมก็ แพ้หรือเปล่าไม่รู้นะ แค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าบวมนานมากเดี๋ยวผมขึ้นไปหาท่านบุตรดาสัก ก่อนนะพี่ๆนะก็ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยก็จะให้โชค จะขอโชคให้พี่ๆด้วยนะครับพี่ๆ ก็รอดูคลิปให้จบนะครับเผื่อจะได้โชคด้วยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวัน หวยออกนะครับเผื่อจะได้โชคนะครับก็เราเจอกันในคลิปนะครับพี่ๆไป ก็เป็นเส้นทางที่ผมเนี่ยเดินไปประจำนะเพื่อจะขึ้นไปหา ท่านบุตรดานะครับหรือว่า ก็ท่านบุตรดานะครับ หรือว่าทางนี้เนี่ยก็เป็นทางประจำ พี่ทองดีแกเดินไม่ไหวเลยนะ เมื่อเช้าผมก็เอาข้าวขึ้นมาให้แกนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปถ่ายพี่ๆเนี่ยชมกันพี่ทองดีเนี่ยแกอยู่บ้านหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า <coughs> ร่างกายแกแย่นะ เผื่อแกจะออกไปข้างนอกนะเพราะว่า ตอนผมขึ้นไปเนี่ยแกอยู่บ้านนะครับผมไม่อยู่นะไม่รู้แกขึ้นไป หาเจ้า อันนี้หรือเปล่านะเจ้าโกะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะเจ้าโกะนะก็ขึ้นไปเฝ้าถ้ำแทนพี่ทองดีนะเจ้าโกะก็ลงมาบ้าง บางครั้งบางคราวนะครับ เสียงน้ำตกไพเราะมากๆเลยพี่ๆ ได้ยินกันไหมครับ เฮ้ยพี่ ท่านบุตรดาเนี่ยจะอยู่นะ ใช่ท่านบุตรดาหรือเปล่าไม่รู้นะ จะตกแล้วพี่จะหงายหลังเอาเนาะ
เออ
กราบท่านบุตรดาครับ
อืม เอามานั่งคุย
เหมือนกับไม่ใช่ท่านบุตรดาเลยนะ
เอ็งมองอะไรหรือจำข้าไม่ได้หรือไง
ท่านไม่ใช่ท่านบุตรดาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ข้าเป็นองครักษ์ของเขา
อ๋อ ท่าน
แต่เมื่อวานไง
องครักษ์ท่านบุตรดา
อืมวันนี้ท่านบิดาไม่ได้มาหรอก
ครับ
เขาให้ข้าเนี่ยออกมาหาเอง อืม
ท่านออกมาเฝ้าที่นี่แทนท่านบุตรดาเหรอครับ
ใช่แล้ว เป็นไงมาไงเหนื่อยไหม
ก็ได้เรื่องอยู่ครับ
อืม
หาท่านครับ
เออ เป็นไง แล้วเอ็งจะไปไหนล่ะ
ข้าเนี่ยมีเรื่องอยากจะมาขอร้องท่านบุตรดาครับ เรื่อง
อืม ไหนลองพูดมาสิว่าเรื่องอะไร
ช่วยไป ช่วย ช่วยไปคุยกับพี่ทองดีทีครับ
เออ
สภาพร่างกายและสภาพจิตใจแกแย่มากๆเลย
อืม
ท่านบุตรดา อยากให้ท่านบุตรดาเนี่ย ไปคุยกับเขา
อืม
ช่วยเขาทีครับตอนนี้เหมือนแกจะ หาทางออกไม่เจอเลย
อืมอย่างนั้นหรือ
เขาเครียดไปคิดมากไปผมก็คิดเครียดตามเขาไปด้วยนะครับ
อืม แต่เขาไม่ว่างละสิ เอ็งรอได้ไหมล่ะ
ผมรอได้ครับ
อืม เดี๋ยวมาคนเดียวหรือ
มาคนเดียวครับท่าน
อืม
ผมตั้งใจมาหาท่านบุตรดาโดยเฉพาะเลยครับ
ท่านบุตรเขาไม่อยู่หรอก
ไม่เป็นไรครับไว้แก
อืม
พร้อมหรือว่าแก ว่างเมื่อไหร่ให้ออกมาก็ได้
ได้ เดี๋ยวข้าเนี่ย จะรีบไปบอกเขา ให้รีบออกมาหาเอง นะแล้วก็ไปเล่าเรื่องให้แกฟัง ว่าเองต้องการให้เขาช่วยอย่างไรบ้าง
ได้ครับผม
อืม อืม วันนี้มาไม่เจอเขาหรอก
ผมก็เครียดไปด้วยเลยครับ
อืม มาตั้งไกลเสียเที่ยว เดี๋ยวข้าเนี่ยจะรีบไปบอกเขาให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะรบกวนท่านเปล่าๆไว้แก ท่านบุตรดาว่างเนี่ย ไว้มาพบผมก็ได้ครับ
ได้ได้ได้ อืม เอ้ย ที่นี่สงบนะ
สงบดีมากๆเลยครับผมชอบที่แห่งนี้มาก
ใช่ ถ้ามาเฝ้าที่นี่เขาก็ไม่เจอใครเลย
มันร่ม มันร่มเย็น
อืม
อากาศดีมากๆเลยครับ
เอ็งจะนั่งพักผ่อนที่นี่ก่อนไหมแล้วค่อยกลับ
ได้ครับผมนั่งสักพักหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมค่อยกลับ
อืม เฮ้ย
อะไรท่าน
มึง ไอ้คนเมื่อวานนี่หว่า
ใครมาครับ เฮ้ย
มึงยังไม่เสร็จหรือไง
เฮ้ย
ฮะ
มันจะกลับมาหาเรื่องอีกแล้ว
มึงหยุดตรงนั้น กูบอกให้มึงหยุดไม่งั้นมึงตาย
เฮ้ย
ทำไมข้าจะเรียกมา
หยุดตรงนั้นก่อน
ทำอะไรอะไรใครแล้วอยากจะมาขอโทษ
มึงมาที่นี่มึงต้องการอะไร
อะไรพ่ออยากจะมาขอขมา
โหพี่มันสักเต็มตัวเลยอ่ะ
เอง
มาขอเขามา
ดูดิ
เรื่องอะไร
หากกลับไปเมื่อคืน วันร้ายเหลือเกิน ข้าต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
มึงเพิ่งนึกผิดหรือไง
มาดีใช่ไหม
มาดีข้าไม่ได้คิดอะไรแล้ว
ไหนมึงจะมาอะไร มึงมานั่งคุยตรงนี้
กลัว ต้องถอยกัน
ไอ้เจ้าเสือเอ็งออกห่างๆมันก่อน
และ
ไม่รู้ว่ามันมีเล่ห์เหลี่ยมอะไร
ได้ครับท่าน
มึงนั่งตรงนั้นแหละ
มึงกลับมาอีกทำไมเนี่ย โอ้ดูมันสักเต็มตัวเลยพี่
มึงต้องการอะไร หรือมึงอยากตาย
ไม่ควรไว้ชีวิตข้าเลย ข้ารู้แล้วว่าพวกท่านเป็นอยู่ เป็นสิ่งมากเหลือเกิน ข้าอยากจะมาขอขมาลาโทษ ทุกๆสิ่งที่ข้าทำไป สิ่งที่ข้าทำไปนั้น ข้าหิวโหยไม่มีอะไรกิน จึงต้องมาเป็นโจรเช่นนี้แหละครับ
อืม มึงจะเชื่อใจได้หรือเปล่า
เชื่อได้อยู่แล้วครับท่าน
คนอย่างพวกมึงเนี่ยเป็นโจรก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ถึงข้าจะเป็นโจรสันดานข้าก็ไม่ได้เชี่ยขนาดนั้น ข้าพอรู้อยู่ ข้าไม่เคยฆ่าใครมาก่อน
มึงโชคดีนะเว้ย ที่เด็กคนนั้นไม่เป็นอะไร ไม่งั้นมึงเนี่ย ไม่มีทางอยู่ชีวิตได้อยู่ถึงทุกวันนี้หรอก
ข้านั้นไม่ได้คิดจะฆ่าใครเลย แค่ต้องการเงินทองไปเลี้ยงครอบครัวเฉยๆ
แต่
ครอบครัวของข้านั้นอดอยากมาก
ก็ไม่ควรทำแบบนี้
เอ็งไม่เป็นข้าเอ็งไม่เข้าใจ
ท่านน่ะ ไปทำกับ นางมณีแบบนั้นน่ะไม่ได้นางกลัวมากๆ
ใช่ ข้ากลับไปส่งเมื่อวานเนี่ยเขาละ หนังวันนี้เนี่ยเล่าให้ข้าฟังเนี่ยกับเองเนี่ยหลายอย่างมาก เองนี่นะ แล้ววันนี้มาต้องการอะไร
ข้าฝันร้ายทั้งคืน ฤทธิ์เดชของท่านนั้นมันน่ากลัวจริงๆครับข้ากลัวแล้ว
มันฝันร้ายทั้งคืนนะ ฝันเห็นอะไรอ่ะ
ข้าก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ท่านเป็นเกี่ยวกับอะไรกับพวกกูหรือเปล่า
นี่ เหมือนมันจะเจอดีนะ ท่านน่ะผมบอกท่านไปลองของแล้วท่านได้เจอดีแล้ว
ใช่ไหม
รู้ตัวหรือเปล่า
มึงมาวันนี้ มึงจะมาขอขมาใช่ไหม
อย่างเดียวเท่านั้น
จะมาขอขมาแล้วมีธูปเทียนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่พกอะไรมาเลย
ข้าแค่กราบท่านแค่นี้ไม่ได้
เข้าไปใกล้ๆท่านเลย
มาตรงนี้
ต้องขอขมาด้วยใจนะ ถ้าผิดคำพูดหรือคำสาบานเนี่ยเองมีอันเป็นไปเนี่ย
ตลอด
พูดมา
ต่อไปนี้ ข้านั้นจะคิดดี ทำดีตลอดไป ไม่เบียดเบียนผู้ใดแต่วันนั้นข้า และครอบครัวและภรรยาของข้า หิวโหยไม่ได้กินอะไรกันมาเป็นอาทิตย์แล้ว ข้าเลยต้องลงมือทำอย่างนั้น
ดีที่ข้าไม่ลงมือฆ่าเองนะไม่งั้นลูกเมียเองนี่ อดตายแน่ๆเองไม่ต้องขอขมาข้าไปขอขมาไอ้เจ้าเสือซะ
ไม่ต้องผมไม่ต้องเลยลุงแค่ปรับตัวเป็นคนดีก็พอแล้ว ไม่ต้องไปขโมยไม่ต้องไปปล้นของใครอีกนะ
เอาอย่างนี้ เองคอยช่วยเหลือไอ้เจ้าเสือแล้วเองต้องการอะไรก็มาหาข้าได้ที่นี่ข้าจะให้ของกิน กับเองเดี๋ยวเอาไปให้ลูกเมียเอง
เป็นบุญของเองมาก
ขอบพระคุณมากขอรับ ผมขอบพระคุณมากขอรับ
อย่าไปทำแบบนั้นกับใครอีกล่ะ
ผมต้องขอบพระคุณจริงๆครับ
คอยช่วยเหลือไอ้เจ้าเสือแล้วกัน
ไป
เข้าใจแล้วครับ
เป็นบุญของเองนะ
โชคดีมากที่เมื่อวานไม่ได้ฆ่าเอง ไม่งั้นนี่ข้าบับหนักแน่ๆ
ข้าไม่กล้ามองข้าข้าครับท่าน
มองเธอไม่เป็นไรหรอก กูไม่ทำอะไรมึงหรอก
ไปกลับไปได้แล้วไป
ไปที่ของมึง
ท่านหลวงนี่มีใจดีงดงามมากเหลือเกิน
แล้วพรุ่งนี้ มึงอยากได้อะไรมึงก็มาหากูที่นี่
อยากได้อาหารข้าวสารอาหารแห้งแค่นี้ก็พอแล้วท่าน
ได้
ถ้าอยากได้แล้วก็ลงไปในหมู่บ้านก็ได้ผมก็ช่วยได้เหมือนกัน
ไปหาเจ้าเสือ แล้วคอยดูแลมันเป็นเวลาเข้าป่า
จะเอาอะไรก็บอก แต่อย่าไปปล้นไปทำอะไรใคร
ถ้ากูรู้ว่ามึงยังปล้น หรือทำลายคนอื่นอีกแล้วก็ มึง จะไม่ได้อะไรสักอย่าง เข้าใจไหม
ไปกลับไปในที่ที่ลุงมาได้แล้ว
ไปแล้วครับ
ไป
ไปแล้วท่าน
เราต้องการอะไรก็มาหาข้าหรือ
ห รือจะกลับพร้อมผมล่ะ
ก็ได้
กลับพร้อมผมไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยงั้นมึงรอกลับพร้อมไอ้เจ้าเสือ
จะลงไปเอาของให้กิน
ไป
ข้าวสารอาหารแห้งที่ลุงต้องการน่ะ
อย่าให้รู้ว่าหลอกกัดนะเว้ย
รู้แล้วท่าน
กูรู้นะมึง รู้หมดทุกอย่างว่ามึงทำอะไรกับพวกของกู ไอ้เจ้าเสือ เอ็งจะกลับพร้อมมันเลยหรือเปล่าล่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้มันลงไปเอาของที่บ้านผมด้วยก็ได้ เพราะว่าดูมันหิวโซมากๆ
ได้ ถ้างั้นเองก็พามันไปเอาของกินเถอะเดี๋ยวข้าเนี่ยจะเฝ้าที่นี่ก่อน
ได้ครับท่านท่านมีนามว่าอะไรครับ
ไม่บอกใครง่ายๆเดี๋ยวไว้เองมารอบหน้าข้าค่อยบอกเองแล้วกัน
ไม่ ได้ครับท่าน
ไปเถอะ
ผมย
ดูท่าแล้วมันน่าจะหิวมาก
ินดีมากๆ
อย่าให้กูรู้นะเว้ยว่ามึงทำไอ้เจ้าเสือ
ลุงขึ้นไปรอข้างบนกันก็ได้ไป
จะโดนกูแน่
เดี๋ยวผมตามขึ้นไป ท่านครับ
ว่าไงหรือ
ผมมีธุระอีกหนึ่งเรื่อง
ว่าไง
ผมอยากจะได้ เลขมงคลหรือว่าเลขโชคลาภให้กับ คนที่ชม
เลข อีกแล้วหรือ
คนที่ชมคลิปของผมเนี่ยครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปด้วยตัวผมเองหรอกครับ ถ้าสมมุติว่า
เลขนี้
คนใจบุญหรือว่าคนชมคลิปของผมเนี่ยได้หรือว่าถูก
ได้
เลขโชคลาภพรุ่งนี้ที่ท่านให้มา
อืม
ผมจะให้เขาเนี่ยมา ขอท่านขอขมาท่านหรือว่า
อืม
มาไหว้กราบท่านครับ
เลข ข้าก็ไม่อยากให้ใครแล้ว
ทำไมล่ะครับ
เพราะมันมีคนเคยมาขอข้าลูกศิษย์ข้านี่แหละ แล้วมันถูก หรือมันอะไรก็ไม่รู้ของมัน แล้วมันก็หายหน้าหายตาไปเลยไม่มาหาข้าอีกเลย
ท่านผู้นั้นชื่อว่าอะไรล่ะครับ
เป็นคนในเมืองของเองนี่แหละ
อ๋อแต่ว่าเขาอยู่ๆก็หายไปเลยหลังจากที่ท่านให้ตัวเลขเหรอครับ
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อ
เองอยากได้จริงๆหรือไอ้เจ้าเสือ
ผมก็อยากได้ครับให้คนที่รับชม วิดีโอของผมเนี่ย
แล้วเองสัญญากับข้าหรือเปล่าล่ะว่าถ้าเองได้เลขจากข้าไป แล้วเลขที่ได้ไปเนี่ย มัน จะพูดยังไงล่ะไม่รู้ว่าเองต้องการเอาไปทำอะไรนะ
เป็นเลขมงคลก็ได้ครับไม่ต้อง
และเองได้ไปแล้วเนี่ยเองจะลืมข้าหรือเปล่า
ผมไม่ลืม
จะหายไปเหมือนไอ้คนนั้นอีกหรือเปล่าล่ะ
ผมไม่ลืมแน่นอนครับผมไม่หายด้วยผมมาที่นี่ประจำเลยขึ้นมาหาท่านบุตรดาแล้วก็ นางมณีครับ
เออ
เผื่อถ้าเจอท่านด้วยก็จะดีมากๆเลย
อืม
ถ้า
ได้
มันจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นอยู่กับบุญของผม
อืม แล้วถูกนี่มันคืออะไรหรือ
ผมจะเอาไป
เลข
ให้ คนที่เยี่ยมชมคลิปวิดีโอของผมแหละครับ
แล้วถูกนี่ทำไมล่ะ
ก็จะได้แบบปัจจัยหรือว่า เงินทองมา
อืม อ๋อเขาคือถ้าถูกเนี่ยที่เลขข้าที่ให้ไปเนี่ยถ้าถูกเนี่ย คนในเมืองของเองเนี่ยก็จะได้เป็นพวกเงินพวกทองใช่ไหม
ใช่ครับก็เขาก็จะดีใจมากๆเลยแล้วผมจะให้เขาเนี่ยมากราบหรือว่ามานับถือท่านด้วย
อืม อืมข้าว่าแล้ว ทำไมไอ้คนนั้นเนี่ยลูกศิษย์ของข้าเนี่ยถึงไม่มาหาข้าอีกเลย
ผมว่าเขาคงถูกเยอะแหละครับ
คงละหลงละเลง
คงลืม
ไปกับเงินทองแล้วแหละ
ผมคิดว่าอย่างนั้นครับท่าน
อืม ได้
ผมขอแค่3 ตัวพอครับ
เดี๋ยวข้าจะให้เอง พวกเลขเนี่ยข้าก็รู้มาจากไอ้คนนั้นแหละลูกศิษย์ของข้า
ครับผม
อืม เออ เลขนี้ จะเหมือนกันนะเจ้าเสือ
ได้ครับท่าน
แล้วเองจะเอากี่ตัวล่ะ
3ตัวครับ
ทีแรกข้าว่าจะให้2ตัว เองจะเอา3ตัวใช่ไหม
ครับผม
นั้นก็เอาไป9 9 9ละกัน
999
เลขนี้เป็นเลขมงคล จะได้ก้าวหน้าก้าวไกล
ครับผม
ก้าวได้ทุกสิ่ง
ขอบคุณท่านมากเลยครับ
อย่าง ก้าวหาทุกคน
นับเป็นบุญของผมเลย
ถูกไม่ถูกยังไง เองก็มาบอกข้าละกัน
ครับถ้าไม่ถูกมันก็ขึ้นอยู่ที่บุญของผมแล้วแหละครับ อาจจะยังไม่ใช่โชคของผม
ใช่ แต่รอบที่แล้วเนี่ยข้าให้ไอ้คนนั้นไป มีเลข6แล้วก็อะไรนานๆแล้วแหละไม่เราข้าไม่ได้เจอมันมา นมนานมาก
116หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่16อะไรประมาณนี้ข้าไม่รู้ข้าจำไม่ได้แล้ว
เหมือนตัวเลขนี้จะออกด้วยนะ16
ข้าไม่รู้หรอกว่ามันออกไม่ออก มันมาขอข้าเนี่ย แล้วมันก็หายไปเลย
ขอบคุณท่านมากเลยครับเดี๋ยวผม จะนั่งรออีกสักพักหนึ่ง ว่าท่านจะเข้าไปบอกท่านบุตรดาให้ผม
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเดินทางเนี่ยเข้าไปบอกท่านบิดาให้เองเลย
ได้ครับท่าน
เขาจะได้เนี่ยออกมาหาเอง ข้าจะไปแล้วนะเจ้าเสือ
ครับ
ขอให้ ถูกใช่ไหม
ครับผม
ทุกคนนะโชคดีทุกคน
ขอบคุณมากๆเลยครับ
พี่น้องเอง ญาติเองคนที่เองรัก นะ
ครับผม พี่ท่านเขาไปแล้วนะ เดี๋ยวตาลุงคนนั้นน่าจะรอผมอยู่ข้างบนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนั่งรออีกสักพักหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับพี่ๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวก่อนเพราะว่าถ้าท่านบุตรดาออกมาเนี่ยผมก็จะได้คุยกับท่านนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปหาพี่ทองดีกัน ไว้เจอกันครับพี่ๆสวัสดีครับ